อุทยานผาแต้มถึงแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูป
เข้าเลยมานี่ เดินเข้ามา เข้ากล้องจ้า ไกลนะแต่สวยนะ สวัสดีทักทายท่านผู้ชม ตะวันขึ้นที่โขงเจียม เดินไปจุดชมวิวกันครับ สองร้อยเมตร ติดต่อกันง่ายนะครับ
ดีมาก หายใจเต็มปอดเลย
ที่ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ เป็นไงบ้างคุณ แววตา
ดี สดชื่นค่ะ
ชอบไหม
มา
ย้อนอดีตเหรอ
มาสมัยเรียนม หก
<laughs> ตั้งแต่นู่นเลยเหรอ
ม สี่
<laughs> นานเกินไป
ไม่แต่ก็มาอีกอยู่ครั้งแรกที่ได้มาเรียน
โอเคครับครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ในตึก บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มีนิทรรศการให้ชม มีห้องน้ำให้เข้านะครับ ตรง ตรงตึกใหญ่ นะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านครับ ห้องน้ำที่จุด บริการนักท่องเที่ยวผาแต้มนะครับ แบ่งเป็น ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ มีห้องน้ำชายเยอะนะครับ ให้บริการเพียงพอครับ สะอาดสะอ้านครับ สะอาดสะอ้านครับ ครับ มาเข้าห้องน้ำก็ชมวิวด้วยนะครับ มีวิวให้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งนิทรรศการกันข้างในครับ ไปคุณแม่ไป พาท่านผู้ชมไปเบิ่งนิทรรศการกัน โอเค มีอะไรให้ชมเยอะแยะเลยนะ มีแต่ภาพสวยๆไป เราพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเดินชมกัน โอเค เริ่มต้นด้วย รูปท่านในหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้าครับ และ พระบรมชนนีพันปีหลวงครับ แล้วก็เป็นศิลปะของผาแต้มครับ ศิลปะถ้ำผาแต้มนะครับ ครับ ก็จะมี ประวัตินะครับ ภาพเขียนจำลองนะครับ เข้าไปเบิ่งอยู่ตรงหน้าผาก็สิประมาณนี้ครับ มีหูป ปลาหูป อุปกรณ์การจับสัตว์ หาอาหาร มีหูปสร้าง หูปหยังประมาณนี้แหละครับ เขียนจาก สีสมัยนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นสีหยังนะครับ นะครับ นะครับ รูปเสาเฉลียงนะครับ สวยงามนะครับ ครับ จุด ที่คนนิยมมาท่องเที่ยวกันก็มีหลายจุดครับที่ผาแต้ม ผาหมอน ผาชนะใด และก็เสาเฉลียงนะครับ รูปภาพเถาวัลย์ ภาพน้ำตกครับ หินเต่าชมจันทร์นะครับ เป็นหินรูปหินเป็นทรงเต่าชมจันทร์นะครับ ครับ นี่ก็คือ นิทรรศการ ตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปที่ตรงรถจอดครับ กลับแล้วครับ ครับ คุณแม่บ๊ายบายหน่อยคุณแม่จะกลับแล้วแม่ บายครับบ๊ายบายท่านผู้ชมครับ